พร้อมยังพร้อมยังเอาแล้วนะ
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Mew Mook Channel กันอีกแล้วนะคะ
เย้ คลิปนี้ก็ถึงเวลาอะไรคะ
ถึงเวลาสวัสดีค่ะ
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ ถึงเวลา
ถึงเวลาอันสมควรสำหรับการเป่าเค้ก Happy Birthday to you
ขอบคุณนะคะ อย่างแรกเลยก็ต้องขอบคุณแอมขอบคุณ
ขอบคุณนะ ขอบคุณน้องมุกพูดไม่พอเลย
ขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ก็ทุกคนอาจจะขอบคุณเรื่องอะไรคะน้องมุก
เรื่องคำอวยพรแล้วก็เรื่องของขวัญค่ะ
ใช
ค่ะแล้วก็
่ แล้วก็ขอบคุณคุณป้า
คุณลุงคุณป้าคุณอาคุณยายคุณ
แล้ว
ที่
ปู่คุณย่า
ก็พี่ๆทุกคนแล้วก็
ใช่
FC ทุกคน F ทุกคน
แล้วก็ขอบคุณ เค้กด้วยนะคะ ซึ่งเราก็มีการเป่าเค้กไปรอบหนึ่งแล้วใช่ไหมนุ๊ก
ใช่ เดี๋ยวเราเอาเค้กน้องออกมาเลยดีกว่า
โอเคมาตามมา
แต่คิดผิดแล้ว
นี่ เดี๋ยวเอามาก่อน
อ้าวเทียนอยู่ตรงนี้
ล้นค่ะ
เดี๋ยวแม่เอาเทียนให้ พี่เหมียวเอาเค้กวางไว้บนโต๊ะเลยก็ได้
นี่นะคะเมื่อเช้าคุณพ่อให้ของขวัญแล้ว
เป็นไรคะอ๋อโอเค
เกิดมา
น้องมุกเอาเทียนไปลูก เดี๋ยวให้คุณพ่อไปจุดเทียนมาจุด
นี่นะคะ
จุดเทียนพรรษา
เทียน
แล้วก็เชิญณเดชน์มาเรียบร้อย
ณเดชน์
เซ็ตผมณเดชน์เซ็ตผมก่อน
น่ากลัววะ นี่เค้กวันเกิด
นี่โอ้นี่ โอ้น้ำแข็งสวยมากเลย
โอ้ ขอให้ดูเค้ก นี่เป็นเค้กวันเกิด เดี๋ยวเราก็จะมาเป่าเค้กกันนะคะทุกคน
Happy birthday
ยัง
ยังค่ะยัง น้องมุกแบบว่าตื่นเต้นเหรอ
ไม่คืออยากกิน
เดี๋ยวไปให้น้ำมันหน่อยดิ
ค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาร่วม Happy Birthday นะคะ ให้กับน้องมุกกัน
ไม่ได้เลย
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมแล้วนะ
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อนลูก
อาหาร
อธิษฐานก่อนแล้วก็เป่าเค้ก
เดี๋ยวไม่เป็นจริงขอเบาๆก่อน
ขอเบาๆก่อนอธิษฐานก่อน
ขอให้เงินเยอะ
ขอให้
กระซิบอยากกระซิบ
เดี๋ยวแม่กับพ่อแล้วก็พี่หมิวจะอวยพรนะ เอาโหเป่าอ่ะ เย้ พ่อเปิดไฟหน่อยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้พ่อเปิดไฟก่อน
เย้
ๆว้า
อวยพรก่อนอวยพร
ว
เดี๋ยวเราจะอวยพรกันมาพ่อมานั่ง
โหคิดไม่ทันเลย
มา
เดี๋ยวแตะก่อนเดี๋ยวแตะก่อนแตะ
ค่ะ ใครจะอวยพรน้องก่อน
หนู
ไก่ห่าวพี่หมิว
ก็ขอ
ขออะไร
นี่หนูเตรียมคำอวยพรแล้ว
จะร้องไห้หรือจะอวยพร
เร็ว
ก็ขอให้
อะไร
พี่หมิวเป็นอะไร
เร็ว
อะไรเร็ว
คำพา
เอาขอให้อะไร
ม
ขอให้ละโมเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆแล้วก็อยากสอบติดที่ไหนก็ขอให้สอบติดแล้วก็มีเงิน้เยอะๆมาเลี้ยงพี่หมิว
เย
โอ้โหมีอะไรยังไม่เรียนพี่หมิวเลยอ่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวแม่แล้วกันแม่ก่อนแล้วค่อยพ่อแม่ก็ขอให้น้องมุกนะคะเป็นเด็ก
ไอ้พ่อ
อยากกินแล้วเนี่ย
ดีนะคะแล้วก็อย่าดื้อเถียงผู้ใหญ่ให้น้อยๆหน่อยนะคะเพราะน้องมุกชอบแบบว่าเถียงเก่งแล้ว
ไม่ได้เถียง
เดี๋ยว
ก็ตั้งใจเรียนนะคะ ค่ะ
อะไรสักอย่างเดี๋ยว
ขอให้
ขออะไรตกมาตกกล้องแล้ว
ไม่ตก ขอให้
อ่ะขออะไร อะไรแล้ว
น้องมุกตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีอย่าดื้ออย่าซน
มีคนรักเยอะๆ
มีคนเยอะเจริญก้าวอะไรเจริญก้าวหน้าในการงานที่ดี
ลิ้นพันเลย
เรียนเก่งๆค่ะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่อวยพรให้น้องมุกนะคะในวันเกิดปีนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะมี
เก่ง
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ความสุข ใช่ประสบความสำเร็จในชีวิตเหมือนกันนะคะแล้วก็ติดตามพวกเราไปเรื่อยๆนะคะ
แล้วก็อยากกินแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็ขอกราบขอบคุณด้วยนะคะ
ครับ
กราบขอบพระ
เดี๋ยวเราจะไปติดตามนะคะวันเกิดพี่หมิวนะคะในสิ้นเดือนนี้อีกแล้วนะคะ
หนูเตรียมคำอวยพรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เหรอ แล้วเราจะมีอะไรอีกไหมเราจะไปกินเค้กกันเลยไหม
เลยค่ะ
ไปเลยเนาะ
แล้วของฝันนะ
อยากกินนะเอาจริง
ไม่มีแล้วของขวัญ
ทำไมปีนี้มันดูเหงาหงอยจังอะแบบ
อยากกินน่ะ
เทียนออกก่อนเดี๋ยวแม่ไปเอามีดให้โอเค
โอเค
โห
เดี๋ยวไปเอามีดมาตัดเค้กนะคะ
โอ้ อะไร
ก็น่าเกลียด
เราว่าโอเคเข้าตู้เย็นก่อนดีกว่า
มา
กินก่อน
เดี๋ยวละลาย
หมูเดี๋ยวเราไม่
อยากกินอ่ะ
เดี๋ยวละลายโอเค
ทุกคน เรามีนี่แหละทุกคน
อะไรอ่ะ
เรามีของขวัญวันเกิดให้น้องมุกด้วยนะคะทุกคนขอโทษนะคะแม่ผ่านกล้อง
อันนี้รู้ไหมอันนี้รู้ไหม
อันนี้รู้ปะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นอ้าว
อ้าว
แล้วรู้ไหมว่ามีของขวัญน่ะ นี่เป็นของขวัญวันเกิดปีนี้นะคะที่แม่แล้วก็พ่อนะคะเตรียมไว้ให้กับน้องมุก
โหแล้วมี
ค่ะ
แล้วพี่มิวด้วย
แล้วก็พี่หมิวก็เป็นคนออกความคิดเห็นนะคะโอ่เคแกะ
ใช
และคุณแม่เอาออกตังค์นะครับ
เลยไหม แกะเลยปะ
แกะ
แกะขอบคุณยัง แกะ
ขอบคุณนะ
แกล้งลูกเดี๋ยวแกล้งลูก
เอาบอกก่อนเดี๋ยวอยากได้อะไรอยากได้อะไรปีนี้อยากได้อะไร
เอาต้องเสกเอาเสกกันอยากได้อะไร
ไม่คิดวันนั้นอะวันนั้นเราอยากได้อะไรนะ
ไม่เอาต้องบอก
ไม่
เอาแก
น้อง
อยากได้อะไร
ให้แกะ
ก่อนเอาแกก่อน
อยากได้อะไรอยากได้อะไรดูดิจะตรงอย่างที่คำว่าอยากได้ไหม
อยาก ได้
ไม่อยาก
ฟิล์มลูก
พูดเลยลองพูดก่อนพูดก่อน
อยากได้รูปฟิล์ม
อยากได้อะไร
ลูกฟิล์ม
อยากได้รูปฟิล์มเดี๋ยวดูดิว่าจะเป็นรูปฟิล์ม
อ๋อจะเป็นตากล้องใช่ไหม
ลูกฟิล์มคืออะไรลูกฟิล์ม
ก็แบบเป็นกล้องฟิล์ม
ลูกพี่ฟิล์ม Happy Channel เหรอ
เออไปติดตามช่องเขา
พ่อโทรศัพท์แม่เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าของขวัญวันเกิดปีนี้จะถูกใจไหม
แต่เริ่มแต่เริ่มแต่เริ่ม แต่เริ่มแต่เริ่ม
ไม่มีกันไกล
แดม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 
ไม่แกะดีกว่า
แกะแล้วเป็นแมวหรือเปล่าเนาะ
อ้าว โอ้ โหสวยมากเลยอะกล่อง
โอ้
อุ้ยกล่องอุ้ยดีใจมาก
สวยมาก
เดี๋ยวเราดูซิว่าของขวัญวันเกิดปีนี้น้องมุกจะถูกใจหรือเปล่านะทุกคน
คืออะไรอ่ะ มี
มันก็คือกล่องกระดาษนั่นเอง
แกะแล้วเนี่ยแกะ
เดี๋ยวขออนุญาตอันนี้ก่อนแม่
มากี่ให้
เดี๋ยวพ่อกรีดให้นะคะแล้วให้น้องมุกเป็นคนเปิด
บอกกรีด วันนี้ก็มีหลายช่อง
น้ำตาสิแตกเลย
มันบอกกับน้องมุกแล้วก็
เพลงอะไรเพลงอะไร
พี่หมิว เพลงอะไร
แต่งใหม่ไง
ต้องหลับตาได้ปะ
ไม่อยากหลับ
ต้องหลับตาได้ปะ ไม่อยากหลับไม่อยากหลับ
แล้วปีหน้าซื้อไมโครโฟนให้น้องมุกอ่ะเปิดเลย
หลับตาก่อน
แต่แรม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 
อุ้ยเบา
ไหนไหนอะไรกองเปล่า อะไรอะอะไรอะไร
อะไร
อะไรเร็ว
อะไรอ่ะลูก
อะไรอ่ะ
ไหนดูดิไหนดูดิ ดีใจ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คืออะไรคืออะไร
ดูหน้าแดงจริงเว้ย
หน้าแดง
โอ้
คืออะไร
ร้องไห้เลย
ยังร้องไห้เอ้ยคนสวยร้องไห้ ชอบไหมโอ้ร้องไห้เลยเหรอ
โอ้ดีใจกว่าโทรศัพท์อีกนะเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวเอาคืนนะให้ดูเฉยๆเดี๋ยวเอาคืน
มันมีหรือเปล่าข้างในอ่ะ
เออแกะนี้แกะเดี๋ยวว่าใช้ได้หรือเปล่า แต่เราก็ต้องไปซื้อถ่านอีกหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวแกะก่อนละกันเดี๋ยวให้
อันนี้สีอะไรสีชมพู
อยากได้สีชมพูไม่ใช่เหรอ อยากได้แล้วนะคะตอนนี้นะคะอันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นอะไร
อุตส่าห์ไปเป่าให้ครับให้เขาเป่าซีนมาอย่างดีนะ
ได้แล้วไหนชูสิแกะสิ
เดิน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 
รู้เหมือนดีใจเพราะอะไรบ้างเป็นนางแบบให้น้องถ่าย
ดีใจดีใจแบบได้โทรศัพท์อีกนะ
ใช่
นี่
โทรศัพท์แค่กระโดด
ใจเย็น
โอ้
ร้องไห้เลยนะ
เดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวเราต้องไปเดิน ชอบไหมลูกอันนี้เป็นฟิลเตอร์ใช่ไหม
ที่อยากได้คืออยากได้แค่นี้
เดี๋ยวเอาคืนเลยละกัน
นี่นะครับ
ถูกใจไหมลูกถูกใจ
นี่แล้วก็
เดี๋ยวให้พ่อใส่ฐานให้ก่อนอันนี้ก็จะมีฐานให้ด้วยนะคะ
มีกล้องแล้ว
เป็นกล้องโพลารอยด์
พอดีเลยนะเตรียมไปไหนพอดีจะไปเที่ยว
ไปเที่ยวพอดี
วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่
ขอ
โอ้โหพอดีเลยใช่ไหมโอ้
นี่นะเป็นอินอะไรนะ Instax เหรอลูก
Instax
เดี๋ยวบอกนะน้องมุก
11นะคะ
น้องมุกเหมาะกับการถ่ายรูปมากเขาถ่ายรูปสวยมากนะตากล้องประจำ
ประจำบ้าน
ครอบครัวเลย
ประจำตำแหน่งพี่หมิว
ใช่นี่
จะเป็นสีชมพู
ของคุณนะของพ่อนี่ นี่มีเคสป่ะเดี๋ยวเขามี
มี
นี่ใส่ไปแล้วเหรอยังเหรอ
ยัง
ใส่
อ้าวมีของแม่ของพ่อแล้วรู้ว่าพี่หมิวก็มีนะ เดี๋ยวมาแป๊บนึง
ดีใจปะเนี่ย
ร้องไห้เลย
คนคือแบบว่าปีนี้เราได้ของขวัญเยอะมากนะคะ
ตังค์อีกฮะ
โอ้ยเดี๋ยวต้อง
อะไร
ขอบคุณทุกคนเฮ้ย
โอ้
ดูซิดูซิอ่ะเดี๋ยวให้พ่อใส่ถ่านกล้องให้ก่อน
แกนี้
รออ่ะเดี๋ยวแกะของพี่หมิวด้วยนะคะอันนี้จะเป็นของพี่หมิว
อ่านก่อน
อ่านกัน
อ่านไม่ได้แล้วไง
ไม่ร้องแล้วดีใจจัง ซึ้งปีนี้ได้ของขวัญดี
เราร้องไห้เสียใจอ่ะ
อ่านที่ไหน
อ่าน
เขาอุตส่าห์ปีใหม่แม่อ่านให้ฟังก็ได้
นี่เหมือน
น้องมุกนะคะสุขสันต์วันเกิดนะน้องสาวมีความสุขมากๆนะดื้อให้น้อยลงหน่อยนะคะสุขภาพแข็งแรง เป็นน้องที่น่ารักตลอดไปเลยนะ แล้วก็แม่ทิ้งท้ายให้เลี้ยงขนมพี่หมิวด้วยนะ
เลี้ยงชานมทุกอาทิตย์เลยนะ
แกะเลย
เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปแรกเลยป่ะเนี่ย
ใช่
แกะให้หน่อยอ่ะ
แกะเลยลูกฉีกเลย
จะบอกว่าถ้าอยากดูความทุลักทุเลก็ดูช่องหมิวนะคะแพ็คยากมาก
อันนี้พี่หมิวบอกว่าเซอร์ไพรส์มาก
เฮ้ยรู้แล้วถ่ายตอนไหน
ถ่ายตอนไหน
ถ่ายตอนที่มาถ่ายคลิปปันแม่
อ๋อเหรอ
ใช่ไหม
ใช่พี่หมิวบอกว่ามาถ่ายคลิป Q&A แต่จริงๆมาถ่ายแพ็คของขวัญน้อง
อันนี้ของพี่หมิวเรามาลุ้นของพี่หมิวกันก่อนนะคะ
โอ้นี่เอาอันนี้ขึ้นอันนี้มีที่อยู่อันนี้ขึ้น
คุณพ่อกรีดอีกหรือเปล่า
กรีด
ให้พ่อกรีดให้
ดึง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 
ดึงดึง
ค่อยๆนะเดี๋ยวโดนของ
ของขวัญชิ้นแรกของน้อง
ถูกใจ
ถูกใจเลยโอ้โหทีนี้เท่เลยอ่ะไปไหนก็มี
กูโคตรเท่จระเข้ฟัดหา
เท่ฟาดหาง
อ๋อ
แอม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 
แต้มแต้ม
อะไรลิ้นด้วยอ่ะ
ทำไมต้องแลบลิ้นด้วย เคสกล้องโอ้ยเป็นไงยกเซ็ตแล้วได้โอ้โหสติกเกอร์เต็มเลยอ่ะ
อันนี้ไว้แปะรูปโพลารอยด์ได้แล้วก็แปะเคส
นี่โอ้
ยอันนี้พี่หมิวไปแอบสั่งให้หนูเลยนะ
ใช่
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาลองกล้องกันไหม
ได้
อันนี้เป็นเคส
ใส่เคส
ก็คือใส่เคสใช่ใส่เคสตัวนี้เลยค่ะ มาใครจะทำเป็นอ่ะพี่หมิวกับน้องลองดูดู
พี่หมิวก็คือครั้งแรก
เอาฟิล์มออกมา
นี่ได้แล้วแล้วก็ปิดแบบนี้นี่ก็จะขึ้นอย่างนี้แล้วต้องเปิดกล้องก่อนแล้วก็ถ่ายออกมาหนึ่งมันจะเปิดการเปิดเลนส์เปิดฟิล์ม
เราจะเห็นได้ไงว่า
นี่อันนี้
โอ้โห
โคตรเท่จระเข้ฟัดหาง
แล้วกดถ่ายรอบนึง
แล้วจะเห็นรูปได้ไง
ต้องกดถ่าย
เราจะดูตรงนี้
ไม่ปิดอยู่เลย
อันนี้อ๋อเราจะเปิดยังไงวะเนี่ยอ๋อต้องหมุนก่อนไหม
เฮ้ย
นี่แล้วเราก็ต้องกดถ่ายรอบนึงเพื่อเปิดฟิล์มเพื่อเปิด
นี่คือศึกษามาก่อน
นี่เราก็เปิดแล้วเราก็ถ่ายได้เลย
อันนี้คือเปิดเหรอ
ใช่เปิดแล้วนี่แล้วเนี่ยก็จะขึ้นจำนวนที่เรา
รูปแรกเลยค่ะมาเถอะมาด้วยกัน
เอามีว่า
รูปแรกของพวกเรา
ดูจากกระจกอันนี้
เดี๋ยวนะ
แต่เขาให้กัดยังไง
ถ่ายตรงไหน
เขาให้จับตรงไหนอ่ะ
อย่ากดตรงนี้อันนี้คือกดถ่ายแล้ว
มันคือกด
อย่าเพิ่งกดถ่ายอย่าเพิ่งกดเจนเนี่ยนะ
ถ่ายกับพี่หมิวรูปแรก
ถ่ายพี่หมิว
ถ่ายกับพี่หมิว
นี่ดูจากอันนี้ดูจากอันนี้
เห็นไหม
เราค่อยมาถ่ายกันอีกทีนึงอันนี้คือของขวัญชิ้นแรกปีนี้นะคะ
นี่
เรามาดูกันค่อยๆ
มันทำไมมืดอ๋อมันต้องสะบัด
ไปมาก่อนไปมา
ไปมันเดี๋ยวเพิ่งดึงเดี๋ยวมันใจนี่
แล้วก็สะบัดอันนี้
เดี๋ยวเรามาดูซีรูปแรกของของขวัญวันเกิดนะคะ
รูปแรก
สะบัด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 ดีใจปะดีใจไหม
ร้องไห้เลยอ่ะ
ไม่รู้ไม่ขึ้นเราต้องมาลุ้นว่าเราจะเสียปีมันนี้หรือเปล่าแต่ไม่เสียหรอกเพราะว่ารูปมันยังไม่ขึ้น
มันใช้ระยะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอาไปเขาคอ
ได้เลยจัดไป
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราถ่ายใช้
ตั้งถึงจิ้งชอง
อาช่างแช่เฮ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันเป็นฟิลเตอร์ไงลูกเวลา
มันสว่างจ้าเลย
เราจะถ่ายแบบว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็นโทนสีใช่
ใช่เหรอ
ที่แม่ว่าจะสั่งให้น้องอ่ะ
หนูว่ามันเหมือนซิลิโคนอ๋อ
แล้ว มันใส่ไงมันใส่ไง
ใช่ไหม มันจะใส่ตรงเลนส์ตรงเนี้ยให้มันเป็นสีอ่ะ
เหมือนเป็นอะไรสักอย่างไม่แน่ใจ
อ๋อตกแต่งเป็นตกแต่งตรงนี้
ใช่
โอเคค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มอบของขวัญวันเกิดนะคะ ให้น้องมุกไปที่เรียบร้อยแล้ว รูปเราก็ได้แล้วนี่
นี่สามลูก
แอบถ่ายกันเพิ่มอีกตั้ง2-3รูปนะ
นี่
ถ่ายกันพึบเลย
คะ ก็จะได้ประมาณนี้ไหนชูให้กล้องดูสิคะ
นี่
เป็นไงของขวัญวันเกิดปีนี้
อันนี้คือรูปแรกอันนี้คือรูป
อันนี้ก็ใส่เคสนะคะที่พี่หมิวให้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช
ใช
เดี๋ยวน้องมุกก็จะเอา
่
มอบ่มอบมอบ
สติ๊ก ส่งมอบ แล้วเราก็จะเอาสติกเกอร์อันนี้
อ๋อมันก็ใส่ตุ่มใส่ปุ่มแล้วกดไง
ใช่มันเปลี่ยนได้
ใช่
ตกแต่งนะคะอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราไปให้น้องมุกถ่ายคลิป
มันใส่เสริม
แกะแกะแกะ
ในคลิปต่อไปเนาะให้เพื่อนๆได้ชมกัน
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
โอเคไหม
คนเท่อะ
เห็นไหม ถูกใจ
ค่ะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ พวกเราทั้ง 4 คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไล
กด
กด
ค์กดแชร์
แชร์
แชร์
กด Subscribe นะคะ
กด subscribe นะคะ
เป็นกำลังใจด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
Happy birthday to
Birthday to
To
you
you.
you.
เฮ้เฮ้
แต่